อาหารไก่ตอนเช้าจ้ะ ไก่กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว เลี้ยงไก่พื้นบ้าน ออกมา อืม อืม ทุบหมากอันนี้ให้เพิ่นกิน อืม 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 เอา เอากินกินกิน เอิ้นหาแต่แม่ พู้นแม่หาอาหารอยู่พู้น ครับ ฮะ เออเหี่ยวลูกละ เหี่ยวตรงนี้ละ ฮะ เหี่ยวตรงนี้ละลูก เอ๊บ เดี๋ยวเยี่ยวก่อนลูกเดี๋ยว เออ แม่เกลียไก่ก่อน เอา ยามมื้อเช้าแม่นบ่ เออไปไป
มันว่าอะไรนะ
อิหยัง หลานหลานชาย แอว หลานมามื้อเช้า
ไม่เอาอะไร
แอวร้อง
ก็เป็นไฟไม่นานเลย
อืม เมื่อคืนฝนตกจ้ะเมื่อคืนฝนตก อืม ชอบบักน้ำบักน้ำมันมีไส้ข้างในมันมีเมล็ด เออ ไก่ชอบ ปลูกน้ำเต้าไว้ให้ไก่ เป็นอาหารเสริม แก่แก่ก็กินได้ น้อยก็กินได้เบิด โอ๊ยเฮ็ดสูงปานใดก็บินออกได้เด้อจ้ะน่ะ ม้าลอกบินเก่ง กินกินลูกกิน ให้ข้าวเปลือกจ้ะให้ข้าวเปลือกให้ อั่นเกี่ยวหญ้าไว้ให้กิน อืม ไก่กำลังเป็นหนุ่ม สี่เดือนกว่าจ้ะ นี่ส่ำนี้สี่เดือน สิเข้าห้าเดือน มีความสุขในการเลี้ยงไก่จ้ะ